สวัสดีจ้ะพี่หนูนุ้ย ไอ้ตีเออมาเลยกล้องแปลกเด้ สวัสดีจ้ะพี่เทง
เออครับหวัดดีกับน้องยาย
เออ แล้วน้องยายปลื้ม
กล้าวแม่เต้ากู
ไอ้ยะ คนนี้กับกว่าใจจะมาช่วยเหลือเราให้ปลดปล่อยจากดังยักษ์
คนนั้นเด็กครับพี่หนุ่ย
ไอ้ยะ ขอบใจขอบคุณมากับยาย
พี่หนุ่ยอย่าเรียกน้องว่ายายสิจ๊ะ
ฮะ
พี่หนุ่ยอย่าเรียกน้องว่ายายสิ
แล้วไม่เรียกยายจะเรียกว่าเปลือก
ให้เรียกว่าน้อง
กูนี่ เรียกแต่น้อง
ก็ใช่นะสิ
เหตุผลไร
เพราะพี่หนุ่ยเป็นรุ่นพี่ของน้อง
กูนี่ ปีเติน
ก็ใช่นะสิ
กะกูปีเตินปลายนี่ก็เป้าแล้วเลยกู เลือดแต่โดกอยู่ในบัวแล้ว ไอ้ยะ อันกี่ปีเดี๋ยวก่อน
สิบแปดปีจ้ะ
เท่าใดครับ
สิบแปดปีจ้ะ
เรียงเลขอื่นที่ สิบแปดหรือว่าแปดสิบเอ็ด ไอ้ยะ อันเจอเปลือก
ชื่อทิพย์อุบลจ้ะ
ไอ้ยะ หุ่นปันเตินไม่สมควรเจอที่อุบล
แล้วหุ่นปนนี้สมควรเจอเปลือ
หุ่นปันนี้สมควรเจอปลาเกลียว ปลาโกรย ปลาไกร ปลาปลิง เรือน้องที่ปูเกลียว บาปไม่ใช่บาปเลย กูแหละไม่จบเลยไอ้คนแก่ทำไรไม่ต้องมาอยู่นี่ นึกถึงยายตี
อย่าเล่งละ ทำไมพี่นุ้ย
ยายตีเหมือนเป็ดที่บ้านเนี่ย ใส่เสื้อยีนกางเกงยีนเตียวันร่องรัดสัน เออ ริมแดงเว้ยไม่ริมแดงปลือกับวนน้ำมากโตกับริมแดง เป็ดที่มาแล้วใส่เสื้อยีนกางเกงยีน เจ็บปุ่งเหี่ยวไปนังเหี่ยวพอเหี่ยวเสร็จกูตกลับมาได้ เด็กได้ห้ามก้าวลูกบ้านกว่านั้น
เป็นไงพี่หนุ่ย พันเปลือหนุ่ยเห็นยุก
ไม่ไปนอก
เป็นไงพี่หนุ่ย
เอากอดเอาดุมกอดเสื้อพอใช้กำลังดุมกางเกง
แหม่มกูเบื่อห้าม
ช้ำหนักหน้า
ขยังดีว่าอย่าสู้
ไอ้พ่อแล้วจ้ะ
อย่าหนูหนุ่ยก็จัดเหมือนบ้า เออพัวหนุ่ยก็เบลอ
ไม่ได้เบลอปลือโปกู
พวกมึงไม่แต่ว่ามองจะตัดรถตีบ
นี่ขอเล่นนะ
แม่ไม่รู้ว่ารถตีบรถเครื่องตัดอยู่พลุ่งพลุ่งพลุ่ง
บ้าปิด ฮ่าโอ้ย ว่าเพื่อกับว่าใจ
ยายคนนี้บอกว่ายายช่วยเหลือผมแล้ว ยายก็ช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งคนใดคนแรกผู้ชายคนนั้นก็คือนาคู่
เนื้อร้อยกับ
ยายบอกว่าผมนี่คือนาคู่ของยายและผมจะต้องแต่งงานกับยายนะพี่หนุ่ย
ไอ้ยะ ชาตินี้ดูกว่าใจเถอะเห็นดูปลือมันไม่มีทิ้นบุญทิ้นกรรมจริง สวย มึงแลกว่าใจนี่ยอยักษ์ นี่ยอยักษ์มาพบยอยาย นี่แต่กว่าใจได้แต่งงานกับยายนี่ต้องกลายเป็นยอเย่
ฟ้าชายนี่คุณยาย ยายอย่าทำผมมาเลยนะครับ อ่าพี่นุ้ยพี่เท่งมาทางนี้ก่อนนะยายตื้อไม่เลิกเลย วันนี้จะต้องพูดกันให้รู้เรื่องตามผมมาทางนี้แต่พี่นุ้ย
แลกกันในเด็ดขาด
อ๋อพูดดีๆว่าก็รง นี่จนต้องไว้ พูดดีๆว่าก็ร้องนี่จนต้องไว้ แต่ใหญ่ตามตึงหวังไป ไม่รู้เราไงไปตึงนะ
ก็นี่คุณยายครับ ยายอย่าทำผมมาเลยนะครับ ผมไม่ใช่เป็นเนื้อคู่ของยายหรอก
แต่หม่อมฉัน คือเนื้อคู่ของยายจริงๆนะ
อย่ากูได้ด้วยนะ โอ้โห
โอ้ยนุ้ย ยายอย่าทำผมเลยนะครับ ผมจะไปก่อนแล้วแต่ห้ามพูดนะยาย ถ้ายายตามผมมาอีก ยายจะหาว่าผมใจร้ายกับยายไม่ได้มาทางนี้แต่พี่นุ้ย
พี่หนุ่ยโอ้เราอีกัน
อ๋อ โอ้ย ครับคนแก่กับมันไม่เว้น หายายกับ เต้นอย่าตามกว่าใจกับยายเออ
ทำไมอะพี่เท่ง
พวกนี้แต่เดี๋ยวแสดงกิริยาไม่ดีกับยายแต่เดี๋ยวผมมี เสียใจ เราผมถือว่ายายเป็นผู้ที่มีพระคุณเนี่ยจริง นี่ยายมาช่วยเหลือพวกผมไม่ปลดปล่อยจากหนังยักษ์แต่ผมก็ไม่รู้โดยเหตุผลไรยายเออแต่ยายก็กว่าใจแต่งงาน นะยายนะ ยายอย่าตามกว่าใจไปเถอะ ยายครับ เออวันนี้ก็ได้ยายยายเป็นเด้บุญคุณกับยายตัดแก้นตัดก้าทิ้งเลยนะ เพราะผมไม่ทนไม่ได้กับเตโบนี้แต่ดูตุกเย็ดย่ำยาย ยาย ยายครับนะครับ
พี่เท่ง พี่เท่งเป็นคนมีธรรมะสวรรค์อนุญาตแล้ว
เฮ้ย เหยียดแม่มตำใจมาแต่เปลี่ยวน้อยโลกกูปีนมึง เออเนี่ยอย่ามาโลกมาล้อนลุงติงเลยไปไหนไปไหนก็ไปเออต่อเจ้าคุยทำบุญไว้จังตานไปไอ้
อะไรอะพี่เท่ง
เออแล้วต้นไม่ใจพี่
ไม่ใช่หรอกนี่คือทิพวลตัวจริง
ฮะ ว่าปลื้อก็
นี่คือทิพวลตัวจริง
นี่
ก็ใช่นะสิ
แล้วยาย
ยายไหน นั่นเป็นแค่เพียงแค่เกราะเท่านั้น
นั่น
ก็ใช่นะสิ เอาทำไมพี่เท่ง
ลงจับเลยว่าเตไม่เต
จะจับตรงไหนก็จับสิพี่เท่ง ตรงนั้นไม่ได้จับนมละ
เอาแล้ว ตัวก็หนุ่มเด็กแล้วตอนนี้ได้เรื่อง โอ้ย แค่ไหนผู้ใหญ่เกณฑ์ด้วยคนตกตกนี่โอ้ย ปล่อยตัวความพี่ อ๋อนี่คือติบบนตัวจริง
ก็นั้นสิจ๊ะ
ไอ้ยะ นี่เรารังใหญ่นู้น
ก็โน่นไง
อะไรที่ โอ้นี่ โอ้ตั้งปลีดอยู่ดิ